สวัสดีครับผมเอกวรัญยูอมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย ตอนเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงชัยชนะของฝ่ายเสรีนิยมที่นำโดยภาคประชาชนและนักศึกษานะครับ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานฝ่ายจารีตนิยม สามารถนำกำลังเข้าปราบปรามประชาชนนะครับด้วยอาวุธที่ครบมือในขณะที่ภาคประชาชนนั้นมีเพียงแค่มือเปล่าเท่านั้นนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 ณ สถานที่แห่งนี้นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สภาพสังคมในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2516 ถึงปีพุทธศักราช 2519 นั้น เป็นยุคแห่งสิทธิเสรีภาพอำนาจ ทางสังคมตกไปอยู่กับกลุ่มสหภาพแรงงานและนักศึกษา กระแสสังคมนิยมกำลังเฟื่องฟู เพราะชาติรอบข้างไทยต่างก็เป็นคอมมิวนิสต์กันหมด ทั้งเวียดนาม ลาว พม่า ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สร้างความขุ่นเคืองให้กับกลุ่มอำนาจหัวเก่าคลั่งเจ้าเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าความเชื่อแบบสังคมนิยมที่เชื่อมั่นในการกระจายทรัพยากรอย่างเท่าเทียมนั้นจะเข้ามาเบียดเบียนวิถีความเป็นอยู่ของตนที่เคยได้เปรียบประชาชนมาโดยตลอด ทั้งนี้กลุ่มอำนาจหัวเก่าที่ว่านั้นมีอยู่ด้วยกันหลายกลุ่มแต่ที่โดดเด่นในยุคนั้นคือกลุ่มนวพลที่เป็นกลุ่มขวาจัดต่อต้านคอมมิวนิสต์นำโดยดร.วัฒนาเขียววิมลกลุ่มลูกเสือชาวบ้านนำโดยพลตรีสมควรหริกุลผู้กำกับตำรวจชายแดนเขต 4 กลุ่มแม่บ้านมีผู้นำคือนางวิมลเจียมเจริญเจ้าของนามปากกาทมยันตี กลุ่มนวพลโดยพันโทสำราญแพทยกุลและกลุ่มตำรวจของพลตำรวจเอกชุมพลโลหะชาละรองอธิบดีกรมตำรวจ ขณะที่ทางด้านสื่อมวลชนที่ยืนอยู่ฝั่งหัวเก่าก็คือสถานีวิทยุยานเกราะและหนังสือพิมพ์ดาวสยาม สำหรับกลุ่มหัวเก่าสายคลั่งเจ้านั้นได้พยายามลดบทบาทของนิสิตนักศึกษาและสหภาพแรงงานมาช้านาน โดยมักโจมตีเรื่องความเป็นคอมมิวนิสต์ผสมกับการกล่าวหาว่าล้มเจ้า บางครั้งมีการลอบสังหารคนของสหภาพแรงงานแต่ก็ไม่สามารถลดบทบาทของกลุ่มพลังงานประชาชนที่กำลังเติบโตหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา
สภาพสังคมไทยก็คือมันส่งผลดีตรงที่ว่า นักเรียนนักศึกษาประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย เกิดความตื่นตัวทางการเมือง มากขึ้นแบบก้าวกระโดด ก่อนหน้า 14 ตุลาหนังสือการเมืองต่างๆนี่ถูกห้ามถูกปิดถูกกั้นนะฮะ <coughs> แต่พอหลัง 14 ตุลาเนี่ยจะมีหนังสือการเมืองออกมาหลากหลาย โดยพอยุคนั้นมันเป็นยุคของกระแส สังคมนิยมกำลังแพร่หลายเพราะว่าการต่อสู้ มันเป็นยุคสงครามเย็นที่สู้กันระหว่างโลกเสรีที่นำโดยอเมริกากับโลกสังคมนิยมที่นำโดยจีนกับโซเวียต แล้วก็การเคลื่อนไหวของฝ่ายสังคมนิยมในอินโดจีนคือลาวกัมพูชา เวียดนาม กำลังเติบใหญ่ พอปี 18 ฝ่ายที่อ้างอิงสังคมนิยมก็ได้รับชัยชนะในอินโดจีนทั้ง3ประเทศ ก็ส่งผล กระทบเป็นคลื่นของความตื่นตัวในเมืองไทย
กระทั่งโอกาสเหมาะสมเมื่อจอมพลประภาสจารุเสถียรและจอมพลถนอมกิตติขจรสองอดีตผู้นำเผด็จการของประเทศไทยที่ถูกประชาชนขับไล่ไปตั้งแต่เหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ได้ตัดสินใจกลับประเทศในเดือนกันยายน โดยจอมพลถนอมนั้นได้แวะที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อบวชเป็นสามเณรในวัดไทยในสิงคโปร์และได้รับอนุญาตให้เข้าอุปสมบทที่วัดบวรนิเวศวิหารสมเด็จพระญาณสังวรได้ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้และตั้งฉายาว่าสุกิติคจโร การกลับมาของสองทรราชส่งผลให้นิสิตนักศึกษาและประชาชนลุกฮือขึ้นมาขับไล่กลายเป็นช่องให้กลุ่มอำนาจเก่าออกมาต่อต้านด้วยการบิดเบือนไปว่ากลุ่มนักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์เป็นเวียดนามมุ่งล้มสถาบันตามมาซึ่งการทำลายแบบถอนรากถอนโคนโดยการปะทะกันนั้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์การเมืองที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย ในวันที่ 4 ตุลาคม 2519 ในการชุมนุมที่ลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีการแสดงละครเกี่ยวกับกรณีฆ่าแขวนคอพนักงานการไฟฟ้านครปฐม จัดโดยชุมนุมนาฏศิลป์และการละครมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลังจากนั้นสถานีวิทยุยานเกราะนำโดยพันโทอุทานสนิทวงศ์ณอยุธยาและหนังสือพิมพ์ดาวสยามออกข่าวว่า นักศึกษาที่เล่นเป็นคนถูกแขวนคอนั้นมีใบหน้าคล้ายเจ้าฟ้าชายพร้อมกับพาดหัวไปทำนองที่ว่านักศึกษามีเจตนาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ คืนวันที่ 5 ตุลาคมนิสิตนักศึกษาได้เรียกระดมแนวร่วมให้มารวมตัวกันที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อปักหลักขับไล่สองจอมพลทรราช ด้านหนึ่งสถานีวิทยุยานเกราะและชมรมวิทยุเสรีเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งดำเนินการจับกุมผู้กระทำการหมิ่นองค์สยามมกุฎราชกุมารมาลงโทษ ขณะเดียวกันก็เชิญชวนให้กลุ่มลูกเสือชาวบ้านและกลุ่มผู้ปกป้องสถาบันให้มารวมตัวกันที่ท้องสนามหลวง วันที่ 6 ตุลาการปะทะกันจึงเกิดขึ้น เวลา 5 นาฬิกาตำรวจตระเวนชายแดนเขต 4 ภายใต้การบัญชาของพลตรีสมควรหริกุลได้ยิงปืนเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตามมาด้วยการบุกรุกเข้าไปของกลุ่มลูกเสือชาวบ้านกลุ่มนวพลตำรวจและนอกเครื่องแบบ ด้านนิสิตนักศึกษาเมื่อถูกจู่โจมก็หนีกันอลหม่าน หลายคนถูกยิงจนเสียชีวิตอีกนับพันถูกจับกุม อารมณ์ของฝ่ายรุกรานยังไม่ดับมอดต่อมากลุ่มแม่บ้านและกลุ่มลูกเสือชาวบ้านนำโดยพลตำรวจโทเจริญจำรัดรมรันได้บุกเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อตามล่าหานักการเมืองที่มีข่าวว่าเป็นคอมมิวนิสต์
ความตื่นตัวของประชาชนของนักเรียนนักศึกษานี่มันเป็นไปอย่างก้าวกระโดดอย่างที่ว่านะฮะ แล้วก็ เยาวชนคนหนุ่มสาวก็ไปรับแนวความคิดสังคมนิยมซึ่งเป็นกระแสสากลในยุคนั้นด้วย นะ สังคมนิยม และที่จริงก็คือ การไปรับแนวความคิดของปัญญาชนยุค 2490 เนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะที่กล่าวมามีอีกหลายเรื่องหลายเล่มเช่นผลงานของ จิตรภูมิศักดิ์ นะหลายๆเรื่อง บทกวีกวีการเมือง หนังสือวิเคราะห์สังคมไทยชื่อโฉมหน้าศักดินาไทย เขาใช้คำเดิมใช้ชื่อว่าโฉมหน้าศักดินาไทยในปัจจุบัน แล้วก็มีผลงานในเชิงนี้อีก เช่นของบรรจงบรรเจิดศิลป์ บทกวีของนายผีหรืออัศนีพลจันทร์ บทกวีบทประพันธ์ของ ศรีบุรพาเช่นเรื่องแลไปข้างหน้า ซึ่งงานเหล่านี้ คือวรรณกรรมเพื่อชีวิตชนิดเข้มข้นเนี่ย เป็นที่สนใจของคนหนุ่มสาวนะ ซึ่งเนื้อหาของวรรณกรรมเหล่านี้ก็คือเป็นเนื้อหาที่ หรือหนังสือประเภทบทความก็ดี ที่ ด้านหนึ่งก็สืบทอดแนวความคิดของการปฏิวัติประชาธิปไตย จาก 2475 อีกด้านหนึ่งก็เป็นอิทธิพลแนวความคิดสังคมนิยม ซึ่งเป็นกระแสสากลที่แพร่หลายเข้ามาในสังคมไทยตั้งแต่ ทศวรรษ 2490 พอทศวรรษนั้นน่ะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือจีน ฝ่ายจีนคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะในแผ่นดินใหญ่ ปี 92 หรือ 93 อะไรเนี่ยกระแสสังคมนิยมก็ยิ่งแผ่ขยายตื่นตัว ซึ่งลึกๆมันก็สร้างความตระหนกตกใจหวาดกลัวให้กับฝ่ายรอยัลลิสต์นะฮะว่าจะเป็นอันตรายกับเขา ไอ้ความกลัวนี่แหละมันนำมาสู่เหตุการณ์ 6 ตุลา การเปลี่ยนแปลงในอินโดจีนการเปลี่ยนแปลงในแนวความคิดของคนหนุ่มสาว
เหตุการณ์ในวันที่ 6 มกราคมนั้นสับสนวุ่นวายและรุนแรงเป็นอย่างยิ่ง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนายกรัฐมนตรีที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนั้นปล่อยเหตุการณ์ให้ล่วงเลยจนไม่อาจควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้ ดังนั้นคณะนายทหาร3เหล่าทัพนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจึงจำเป็นต้องยึดอำนาจการปกครองไว้โดยใช้ชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินและอีกหนึ่งวันต่อมาหนังสือพิมพ์กว่า 20 หัวเช่นเดลินิวส์ชาวไทยเสียงมวลชนสยามรัฐถูกสั่งห้ามตีพิมพ์และวางจำหน่ายด้วยข้อหาโจมตีรัฐบาล เพื่อแสดงสปิริตคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินได้แต่งตั้งให้นายธานินทร์ กรัยวิเชียรขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยนายทหารในคณะปฏิรูปการปกครองได้เปลี่ยนสถานะของตัวเองเป็นสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินมีสมาชิก 340 คนทำหน้าที่เหมือนรัฐสภาและฝ่ายนิติบัญญัติให้การสนับสนุนรัฐบาลนายธานินทร์โดยที่คณะรัฐบาลนายธานินทร์มีคณะรัฐมนตรีเพียง 17 คนเท่านั้น
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นไปอย่างเป็นกระบวนการและต่อเนื่องหลายปี มันเริ่มขึ้นตั้งแต่หลัง 14 ตุลาเป็นต้นมา นักเรียนนักศึกษาหลัง 14 ตุลาแล้วก็ทำหน้าที่เสมือนเตะหมูเข้าปากหมานะ อันนี้ตามสำนวนไทยเขาเรียกเตะหมูเข้าปากหมา คือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ผลประโยชน์ไปตกอยู่กับคนอีกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยที่ตัวเองไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรโดยชัดเจน เพราะว่านักเรียนนักศึกษาประชาชนเป็นพลังบริสุทธิ์ไม่ได้มีการจัดตั้งที่จะเตรียมตัวเป็นรัฐบาลหรือครองอำนาจทางการเมืองอะไร เพราะว่าเหตุการณ์ 14 ตุลามันเกิดขึ้นมาแบบวูบนะ เหมือนอียิปต์อะ อียิปต์พอชนะ ประชาชนต่อสู้ชนะเสร็จแล้ว กลุ่มทหารกลุ่มอื่นก็เข้ามาครองสมอำนาจต่อไปนี่เขาเรียกเตะหมูกับปากหมา 14 ตุลาก็เหมือนกัน สิ่งที่ได้ก็คือได้เสรีภาพ ช่วงสั้นๆได้ประชาธิปไตยปลอมๆมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่ สร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้ครองอำนาจเหมือนกันก็คือ นักการเมืองพรรคสังคมนิยม หลายคนเนี่ยได้รับเลือกตั้งโดยไม่ต้องใช้เงินใช้ทอง ใช้เงินกัน2 คนประมาณ10,000 บาทอะไรเงี้ย ก็ได้รับ ชัยชนะอย่างเช่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือที่จังหวัดยโสธร พรรคฝ่ายสังคมนิยมได้รับเลือกตั้งเข้ามารวมกันประมาณ40 คนจากจำนวนสัก200 กว่าคน มันไม่เยอะแต่มันสร้างความ ตระหนก ว่ามันมีกระแสที่ควบคุมไม่ได้เกิดขึ้น สำหรับผู้ครองอำนาจทางการเมืองแล้วอะไรที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว เขาจะต้องหาทางควบคุม เห็นไหมว่าไอ้ความตื่นตัวนั้นมันเป็นไปทั้งโดยวงกว้างโดยรอบ มันจะเกิด การก่อตั้งขบวนการนวพล เริ่มจากลูกเสือชาวบ้านก่อน ก็คือเข้าไป จัดตั้งกลุ่มชาวบ้าน ในจังหวัดต่างๆแล้วก็ ปลูกฝัง แนวความคิดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะแล้วก็ ให้ข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับกรณีนักศึกษาว่าจะทำลายล้างสถาบันประเทศชาติต่างๆ แล้วก็ก่อตั้งขบวนนวพล ก่อตั้งกลุ่ม กระทิงแดง กลุ่มกระทิงแดงนี่ก็เริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่ ปี17ละ คือหมายความว่าถึงยังคุณยังไม่ทำอะไรเนี่ย เขาเตรียมแผนล็อกไว้แล้ว เพราะว่าผลจาก14 ตุลานี้นักศึกษานี่ เติบใหญ่ก้าวกระโดดแล้วก็ฮึกเหิมมาก เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ปล่อยไม่ได้ เป็น ยักษ์ที่ออกมาจากตะเกียง ก็ต้องหาวิธีเก็บเข้าตะเกียงไป มันจึงเกิด6 ตุลาขึ้น
สำหรับเหตุการณ์ 6 ตุลานั้นมีการรายงานจากฝั่งรัฐว่ามีผู้เสียชีวิต 30 คนสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับบุคคลฝ่ายหัวเก่าทั้งหลายนั้นหลังเหตุการณ์จบลงก็มีเส้นทางการก้าวเดินที่น่าสนใจ เช่นนางวิมลเจียมเจริญแกนนำชมรมแม่บ้านได้รับแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินและต่อมาก็ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพขณะที่บั้นปลายของพันโทสำราญแพทยกุลผู้นำกลุ่มนวพลได้เป็นองคมนตรี
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม แต่ก็เป็นที่น่าเศร้านะครับว่าเหตุการณ์ 6 ตุลาคมในครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับที่ฝ่ายหนึ่งได้ออกมาทำร้ายผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองด้วยอาวุธจนถึงขั้นนองเลือด เพราะหลังจากนั้นนะครับในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2553 ก็เกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวขึ้นที่สี่แยกคอกวัวและสี่แยกราชประสงค์ สำหรับวันนี้ผมเอกวรัญยูอมรปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเอกวรัญยูอมรปานนะครับในรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยครับรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใจเกี่ยวกับเมืองไทยมากยิ่งขึ้น ครับเหตุการณ์ 6 ตุลาคมปี 2519 นะครับถือว่าเป็นโอกาสให้พลเรือเอกสงัดชลออยู่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในสมัยนั้นนะครับเข้ามาทำการรัฐประหารและปกครองประเทศ อย่างไรก็ตามหลังการปกครองได้ไม่ถึงปีนะครับก็มีนายทหารสายประชาธิปไตยที่เรืองอำนาจในยุคของ 14 ตุลาคมลุกขึ้นมาทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าเศร้านะครับที่เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นายทหารคนหนึ่งเสียชีวิต และมีนายทหารอีกผู้หนึ่งนะครับได้ถูกคำสั่งให้ประหารชีวิตครับ
การยึดอำนาจของพลเรือเอกสงัดชลออยู่ในช่วงเหตุการณ์ 6 ตุลานั้นถือเป็นการสวมอำนาจที่แนบเนียนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย เนื่องจากทหารสามเหล่าทัพแทบไม่ได้มีบทบาทในเหตุการณ์สลด แต่กลับได้อำนาจไปครองด้วยวิธีแบบเผด็จการคือใช้ทหารเข้าควบคุมสถานการณ์ สร้างความไม่พอใจให้กับทหารสายประชาธิปไตยบางคนรวมถึงพลเอกฉลาดหิรัญศิริซึ่งเติบโตขึ้นมาหลังจากยุค 14 ตุลา ต่อมาเมื่อฤดูกาลโยกย้ายหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาพลเรือเอกสงัดชลออยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแกนนำคณะทหารโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 7 ก็ตัดสินใจเขี่ยพลเอกฉลาดพ้นเส้นทางอำนาจเนื่องจากต้องการจะดันพลเอกกฤษศรีวรานายทหารฝ่ายตนเองขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกตัดหน้าพลเอกฉลาดที่ตามลำดับแล้วต้องขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการก่อนพลเอกกฤษศรีวรา
ทีนี้การเกิดกรณี 6 ตุลาเนี่ย เอกภาพของฝ่ายที่ก่อรัฐประหารต้องบอกว่ามันไม่ได้มี ชัดเจน มันยังมีความแตกแยกอยู่ในหมู่ ผู้ทำรัฐประหารในช่วงนั้น ต้องนึกออกว่า หัวหน้าคณะรัฐประหารคือพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะ ซึ่งเป็นทหารเรือ ในขณะที่ หลังจากมีการรัฐประหารแล้วเนี่ยมันมีแนวความคิดแตกแยกกัน หลายอย่างเกี่ยวกับ ทิศทางการขับเคลื่อนทางการเมืองในประเทศไทย กลุ่มสำคัญซึ่งไม่อดรนทนรอการคลี่คลายขยายตัว ทิศทางหลักของฝ่ายปฏิกิริยาหรือฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยทั้งกลุ่มเนี่ย ก็จึงก่อการรัฐประหารจึงเรียกว่าการกบฏ 26 มีนาหรือกบฏ พลเอกฉลาด ตอนนี้พลเอกฉลาดเนี่ยนะครับ การก่อกบฏของพลเอกฉลาดเนี่ย กำลังสำคัญเนี่ยคือกลุ่ม คุณมนูญกฤตคุณมนูญรูปขจรคือกลุ่ม ยังเติร์ก คู่ขัดแย้งทางการเมืองของ ฝ่ายผู้ปกครองมันเปลี่ยนขั้ว มันเปลี่ยนขั้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นคือความขัดแย้งที่เรามักจะได้ยินอยู่เหมือนกับจปร10จปร12จปร7เตรียมทหาร อะไรพวกนั้นนะคือเป็นทหารรุ่นใหม่ที่ไม่มีความสัมพันธ์กับ การอภิวัต2475แล้ว ถ้าผมจะให้ข้อสรุปก็คือว่า ความเคลื่อนไหวความขัดแย้งในหมู่ทหาร หลังปี 2516 เป็นต้นมาเนี่ย ทหารประชาธิปไตยไม่ได้มี การก่อรูปเป็นองค์กรที่เป็นรูปเป็นร่างอีกต่อไปละ ก็คืออาจจะมีนายทหารสักคนหนึ่งสักกลุ่มหนึ่งเล็กๆที่ อยากให้ประเทศเนี่ยพัฒนาไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแต่ไม่ได้มีความคิดอุดมการณ์แน่นเหนียวเหมือน คณะราษฎร ฝ่ายทหารนะครับ
ในที่สุดวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2520 พลเอกฉลาดหิรัญยศิริ อดีตรองผู้บัญชาการทหารบกสายประชาธิปไตยที่เพิ่งผิดหวังจากการโยกย้ายก็ได้นำกำลังทหารจากกองพลที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรีและกองพลทหารราบที่ 19 กองพันที่ 1 2 และ 3 ราว 300 นายเข้ายึดศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกสวนรื่นฤดีกองบัญชาการทหารสูงสุดส่วนหน้าสนามเสือป่ากรมประชาสัมพันธ์และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมกับควบคุมตัวนายทหารสำคัญคือพลเอกประเสริฐธรรมสิริรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประลองวีรปรีเสนาธิการทหารบกและพลตรีอรุณทวาทศินผู้บัญชาการกองพลที่ 1 ทั้งนี้ฝ่ายผู้ก่อการพยายามเข้าควบคุมตัวพลเอกเสริมณนครผู้บัญชาการทหารบกด้วยแต่พลเอกเสริมสามารถหนีออกจากบ้านพักไปได้ หลังควบคุมคนได้แล้วฝ่ายผู้ก่อการก็แอบอ้างชื่อพลเอกประเสริฐธรรมสิริเป็นผู้ปฏิวัติก่อนที่ฝ่ายรัฐบาลจะออกมาแก้ข่าวผ่านวิทยุว่าไม่เป็นความจริง ต่อมาพลเรือเอกสงัดก็แต่งตั้งพลเอกเสริมขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายต่อต้านผู้ก่อการ ต่อมาสถานการณ์ฝ่ายผู้ก่อการแย่ลงเป็นลำดับเพราะการก่อการในครั้งนี้ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทหารกรุงเทพ ดังนั้นจึงถูกล้อที่มั่นได้ไม่ยาก ขณะเดียวกันยังเกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นโดยระหว่างคุมตัวนายทหารอยู่นั้นมีการแย่งปืนระหว่างพลเอกฉลาดกับพลตรีอรุณทวาทศินจนเกิดปืนลั่นเข้าใส่พลตรีอรุณจนเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ยังเป็นที่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ในขณะที่กลุ่มผู้ก่อการตกอยู่ในฝ่ายเสียเปรียบและเริ่มมีทหารบางส่วนยอมวางอาวุธและมอบตัวกับฝ่ายรัฐบาล พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและยังดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินอีกด้วย ได้เข้าเจรจากับกลุ่มผู้ก่อการจนได้ข้อยุติ ขณะเวลา 20:30 น.รัฐบาลออกแถลงการชี้แจงเรื่องการยินยอมให้บุคคลชั้นหัวหน้าของกลุ่มผู้ก่อการ 5 คนคือพลเอกฉลาดหิรัญยศิริพันโทสนั่นขจรประสาทพันตรีบุญเลิศแก้วประสิทธิ์พันตรีวิสิทธิ์ควรประดิษฐ์และพันตรีอัศวินหิรัญยศิริบุตรชายของพลเอกฉลาดเดินทางออกนอกประเทศได้เพื่อแลกเปลี่ยนกับการปล่อยตัวพลเอกประเสริฐธรรมสิริกับพลเอกประลองวีรปลี อย่างไรก็ตามในเวลา 21 นาฬิกาขณะที่ผู้ก่อการทั้ง 5 เดินถึงสนามบินดอนเมืองและได้ขึ้นไปนั่งรอบนเครื่องบินเพื่อเตรียมจะออกเดินทางไปประเทศไต้หวัน ทั้งหมดก็ถูกนำตัวลงมาและถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏโดยรัฐบาลให้เหตุผลในเวลาต่อมาว่าเพราะทางการไต้หวันไม่อนุญาตให้ผู้ก่อการลี้ภัย การดำเนินคดีนี้เป็นไปอย่างเร่งรัดและเฉียบขาดในวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2520 รัฐบาลได้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 21 ตัดสินลงโทษโดยคำตัดสินของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ต่อมาผลตัดสินมีคำสั่งให้ถอดถอนและประหารชีวิตนายฉลาดหิรัญยศิริ และจำคุกตลอดชีวิตผู้ก่อการที่เหลืออีก 4 คนซึ่งต่อมาได้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตเพิ่มอีก 8 คนรวมเป็น 12 คน นอกจากนั้นยังมีผู้ได้รับโทษลดหลั่นลงมาอีก 11 คนซึ่งในจำนวนนี้มีพลเรือนที่พลเอกฉลาดชักชวนมาอาทินายพิชัยวาสนาทรงนายสมพศปิยะอุยนายวีระมุสิกพงศ์ ภายหลังทั้งหมดได้รับการนิรโทษกรรมเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2520
ประวัติศาสตร์ไทยนี่เป็นเรื่องยากนะ เป็นเรื่องยากมากๆเลย ว่าแกเป็นคนยิงหรือไม่เป็นคนยิง แต่ว่าในเมื่อแกถูกประหารไปแล้วเนี่ยก็เหมือนคดีอาชญากรรมทั่วไปก็คือใครก็ตามเพื่อนร่วมแก๊งที่ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมคนนั้นมักจะต้องรับ หน้าเสือเป็นคนยิงเจ้าทรัพย์เสมอเลย นึกออกไหมนึกออกไหมถ้าเกิดคดีปล้นมาสักคดีหนึ่งเนี่ยแล้วมียิงเจ้าทรัพย์ตายแล้วก็กลุ่มโจรเนี่ยถูกตามล่า ก็ถูกวิสามัญไอ้คนที่ถูกวิสามัญนะมักจะเป็นคนที่ทำชั่วมากกว่าคนอื่นๆมันจะได้ปิดคดีลงไง
สำหรับกรณีที่นายธานินมีคำสั่งลงโทษประหารชีวิตนายทหารชั้นผู้ใหญ่อย่างพลเอกฉลาดนั้นสร้างความขุ่นเคืองให้กับกลุ่มทหารเป็นอย่างมากโดยเพราะธรรมเนียมทหารแล้วทหารต้องเสียชีวิตด้วยฝีมือของทหารเท่านั้น จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติต่อมาว่าหากมีการกบฏจากกลุ่มทหารเขาเหล่านั้นจะไม่ถูกประหารชีวิตแต่จะลี้ภัยหรือจำคุกแทน
ท่านผู้ชมครับพลเอกฉลาด หิรัญศิรินะครับนับเป็นกบฏคนสุดท้ายที่ถูกประหารชีวิต และการประหารชีวิตของพลเอกฉลาดนั้นนะครับก็กลายเป็นชนวนทำให้เกิดทหารหลายกลุ่มนะครับไม่พอใจและต้องการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมได้ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมเอกวรัญยูอมรปานนะครับและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ